ผ่านไปสองข้อแล้วครับ ข้อที่สามคือ Team Commission จริงๆเขาเรียกว่าธุรกิจเราปกติทั่วไปเขาเรียกว่าค่าบริหารทีมนั่นแหละฮะ แต่ของเราเรียกว่าค่า Team Commission นะครับ บริหารทีมค่าบริหารทีมนะครับ ค่าบริหารทีมนี้ก็คือ ของเราอ่ะใช้แผน binary คือซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งคือทุกคนติดตัวได้สอง สอง สองข้างครั้งละหนึ่ง คุณเข้ามาเป็นนักธุรกิจเนี่ยคือตัวเรานะ เราต้องมีทีมซ้ายกับทีมขวาทีมซ้ายหันหน้าเข้าจอนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าทีมซ้ายนะครับ คุณต้องบริหารสองข้างนะครับ แล้วก็ทีมขวาครับ หากคุณรู้จักคนเป็นร้อยนะครับคุณแนะนำก่อนซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งคุณก็โยนคนเหล่านั้น ลงไปข้างล่าง ซ้ายสุดขวาสุดเท่านั้น สมมุติว่าวันนี้ผมแนะนำไปสองคนละแต่เผอิญนะผมรู้จักสิบเพื่อนผมสมัครมาอีกสิบ ผมจะต้องต่อคนเหล่านี้อีกห้าคนมาฝั่งนี้ครับ ห้าแล้วนะฮะ รวมอีกห้าครับหมายว่าผมแนะนำสิบสองคน ที่นี่บริษัท เขาออกแบบให้มีการช่วยเหลือกัน ปกติแล้วคนห้าคนนี้นะฮะผมจะมาต่อข้างในก็ได้นะ แต่ที่นี่ไม่ได้ ถ้าจะลงชื่อผมแนะนำเนี่ยนะฮะผมต้องเอาซ้ายสุดกับขวาสุดเท่านั้น เขาจะไม่ถามเราว่า upline คือใครที่นี่นะเขาจะถามอย่างเดียวว่าใครเป็นคนแนะนำ แล้วก็วางไว้ซ้ายสุดหรือขวาสุด เพื่อเกิดการช่วยเหลือกัน นะครับถ้าคุณจะช่วยเหลือคนนี้นะฮะคุณต้องให้เขาแนะนำนะถ้าคุณได้มาคุณต้องให้เขาแนะนำลงไปเลย แต่ถ้าคุณจะลงตัวคุณเองแนะนำคุณต้องโยนซ้ายสุดขวาสุดเท่านั้น นะครับ เขาเรียกว่า Team Commission คือค่าบริหารทีมแล้วเราจะได้ตรงนี้อย่างไร ดูนะครับ รายได้ข้อนี้มันคำนวณอย่างนี้นะครับ ตัวเรามีสามสิบห้าคะแนนนะฮะ เราไปขยายแอปเพื่อนอัปเกรดเขาได้สามสิบห้าเราได้ด้วยสามสิบห้าใช่ไหมวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ สามสิบห้าของเราก็จะถูกสะสมไว้ตรงนี้ มุมซ้ายให้เราระบบมันจะคำนวณเองนะฮะ สามสิบห้าคะแนน ของคนนี้ มันก็ถูกส่งให้เรามันก็จะรวมปีกเขาเรียกว่าฝั่งนี้ขวาของเรา แต่หลักเกณฑ์ที่นี่นะครับเขาจะคำนวณตอนไหนนะครับทุกเที่ยงคืน ทุกเที่ยงคืนเขาคำนวณอย่างนี้นะฮะว่าถ้าฝั่งซ้ายของคุณเกิดห้าสิบคะแนน ฝั่งขวาของคุณเกิดห้าสิบคะแนนเขาเรียกว่าหนึ่งไซเคิลคือหนึ่งรอบการจ่ายเขาจะจ่ายให้เราห้าร้อยบาท ตรงนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราจะได้ห้าร้อยตอนไหนคุณดูนะครับ เราแนะนำ ซ้ายสามสิบห้าขวาสามสิบห้าแต่คะแนนส่วนตัวเรามีเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดจุดห้า คือ start up point ที่ผมเล่าให้ฟังข้อ ที่หนึ่งใช่ไหม อันนี้อีก สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ รวมเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสองจุดห้า ห้าสิบสองจุดห้า เอาง่ายๆก็มารวมนี้เลยฮะ สิบเจ็ดจุดห้า ให้เห็นภาพ สิบเจ็ดจุดห้า คุณได้ ครบห้าสิบยัง ห้าสิบเรียบร้อยแล้วนะห้าสิบซ้ายห้าสิบขวาคุณได้เท่าไหร่ครับ ห้าสิบซ้ายห้าสิบขวาคุณได้ ห้าร้อยบาท เขาเรียกว่าหนึ่งไซเคิลครับ และทีนี้คุณมาดูต่อนะครับ เราไม่ต้องแนะนำสิบก็ได้นะฮะสมมุติเราแนะนำแค่สองคนแล้วกันนะฮะจะได้เห็นภาพความชัดเจน ถ้าหลังจากนั้นคนนี้เขาก็ทำเหมือนเราไปแนะนำแค่สองคนเหมือนเราเนี่ย มันก็เกิดสามสิบห้าคะแนนสามสิบห้าคะแนนอย่างนี้ครับสามสิบห้าคะแนนอย่างนี้ มันก็จะถูกส่งต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆครับสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้าเหล่านี้นะฮะ ขยายไปเรื่อยๆส่งต่อส่งต่อส่งต่อ นะฮะ แต่ประเด็นคือยังไงฮะ ทุกสามสิบห้าคะแนน ของใครไม่รู้เราไม่รู้จักคนสองคนเราไม่รู้จักคนสองคนเราไม่รู้จักคนสิบคนร้อยคนพันคนเราไม่รู้จักเรารู้แค่สองคน แต่เรา ได้ทุกคะแนนเพราะเราอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาจะคำนวณทุกเที่ยงคืน เที่ยงคืนของทุกวันมีคะแนนฝั่งซ้ายเท่าไหร่ฝั่งขวาเท่าไหร่ถ้ามันเกินห้าสิบ ห้าสิบเมื่อไหร่จ่ายให้คุณเลย วันนี้เกิดยี่สิบห้า ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะรอแต่ไม่ล้างทิ้งนะก็เก็บไว้วันถัดไป จนมันครบห้าสิบ ห้าสิบแต่พอเรามามองสิฮะมันไม่ใช่ห้าสิบ ห้าสิบแล้วมันจะเป็นห้าสิบ ห้าสิบ ร้อย ร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นในอนาคต เพราะจากการขยายแอปพลิเคชัน แต่ประเด็นคะแนนจะเกิดขึ้นมากมายมันไม่ใช่แค่นี้มันเกิดจากคนเหล่านี้แม้กระทั่งตัวเราเองไปใช้จ่ายวันนี้ผมได้มาสิบ point ถูกแบ่งมาตรงนี้ห้า point ซ้ายห้า point ขวาส่งขึ้นไป upline คนนี้ได้มาอีกยี่สิบ point นะคนนี้ยี่สิบ point คนนี้กินใช้ไปกิน เอ็ม เค ไปกินแม็กไอไปกิน เอ็ม เค ไปกินฟูจิไปซื้อของ Lazada ไก่ย่างส้มตำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันเราแม้กระทั่งการเติมเงินมือถือจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างมีคะแนนหมด ทุกคนที่ไปใช้พฤติกรรมต่างๆใช้จ่ายผ่านมือถือผ่านแอปเราหรือผ่าน Mastercard ที่เราจะได้ในอนาคตทุกคนมีคะแนนวิ่งมาให้เราเป็นวินาทีแล้วกองไว้เป็นวินาทีแต่พอเที่ยงคืนของทุกวันประมวลผลทันที ได้กี่คะแนนเขาก็จ่ายให้เราคือห้าสิบ ห้าสิบเมื่อไหร่ได้ห้าร้อยถ้ามากกว่านั้นเป็นร้อยร้อยคุณก็ได้พันหนึ่งถ้าห้าร้อยห้าร้อยคุณก็ได้ห้าพันถ้าหมื่นหมื่นเท่าไหร่คุณก็คูณไปตามนั้นเลย แต่เขาจะจ่ายสูงสุดวันละ สูงสุดนะครับจ่ายสูงสุดนะครับ วันละ สองร้อย cycle ครับ สองร้อย cycle คูณเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย เราจะได้ หนึ่งแสนบาท บาทนะฮะคือ พี เอ นี่แหละต่อวัน ตอนไหนครับ ตอนเย็น ถ้าเที่ยงคืนวันนี้นะฮะ เย็นวันถัดไปคุณเงินเข้า wallet คุณเลย แล้วคุณก็เบิกเข้าแบงค์ได้เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่ <coughs> สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่ามหาศาลครับ แล้วที่นี่นะฮะมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งนอกจากจ่ายสูงสุดวันละหนึ่งแสนแล้วทั้งที่เรา นะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็แอปแค่ สามพันสองร้อย เนี่ยนะฮะจ่ายถึงแสนต่อวัน แล้วที่มันล้นทุกวันไม่ล้างทิ้ง ความหมายคือไม่ล้างทิ้งยังไงก็หมายความว่าเกิดเราอยู่ไปนานๆห้าเดือนหกเดือนสิบเดือนข้างหน้าเกิดมันได้ตรงเนี้ยนะฮะวันเนี้ยสี่ร้อยไซเคิล เราจะต้องได้สองแสนบาทนะฮะ วันนี้เราต้องได้สองแสนไง แต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะบอกว่าอ๋อเขาจ่ายแสนเดียวอีกแสนเขาตัดทิ้งเลย แต่ที่นี่เขาบอกว่าเขาจ่ายคุณอะ แสนวันเนี้ย แต่วันถัดไปจ่ายอีกแสนหนึ่ง หมายความว่าที่มันล้นทุกอย่างเนี่ยเขาก็เก็บให้คุณไปเรื่อยๆแล้วจ่ายคุณวันละแสนวันละแสนวันละแสนเดือนก็สามล้านบาท จ่ายสูงสุดในแผนนี้นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าคะแนนไม่สูญเปล่า ทุกคะแนนมีค่ากับเราหมดเลย แล้วคะแนนมาจากไหนมั่ง ย้ำนะฮะ ส่งต่อแอปสามสิบห้าส่งต่อแอปสามสิบห้ากินใช้กินใช้กินใช้ซื้อของทุกอย่างขึ้นมาเป็นวินาทีเราได้หมด แล้วปีหน้าเขาต่ออายุ สามพันสอง สามห้าเบิ้ลซ้ำมาอีกรอบหนึ่งมันจะคำนวณไม่หวาดไม่ไหวเลยทีนี้นึกออกไหมฮะ ไม่ว่าเราทำงานแค่ปีเดียวไงปีหน้ารอแค่ต่ออายุ cycle ก็หมุนกระจายแล้วครับนึกออกไหมฮะไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นจุดที่สำคัญมาก และทีนี้ข้อนี้นะฮะเดี๋ยวผมดูอีกนิดหนึ่งจะได้เคลียร์ตรงนี้ว่าเงินที่เราได้วันละหมื่นวันละแสนเนี่ยมันจะไม่ถูกเอาไปเข้าบัญชีเราทั้งหมด มันจะจ่ายแบบนี้นะ ค่าแนะนำข้อแรกเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าข้อที่สองที่บอกว่าค่าแนะนำตรงหกร้อยเนี่ยเขาจะจ่ายให้เราวันถัดไปเหมือนกันแต่เขาจะหักภาษีนะที่จ่ายจ่ายสรรพากรไปเลยเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้เหมือนกันฮะได้มาวันละหมื่น คุณได้มาหมื่นหนึ่งวันนี้จะถูกหักไปที่สรรพากรคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอีกเท่าเท่าไหร่ฮะที่มันเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นร้อยเขาจะทำให้เราอยู่ในกระเป๋าอะไรฮะ กระเป๋าแบ่งเป็นสองกระเป๋าฮะอันนี้เขาเรียกว่า พี ดี ฮะ อันนี้คือ พี เอ พี เอ คือ เบิกเข้าธนาคารธนาคารเลย เบิกวันนี้นะครับได้วันถัดไป ตอนเย็น ถ้าเป็นกสิกรนะแต่ถ้าเป็นแบงก์อื่นก็สองวันทำการนะถ้าคุณเอากสิกรมารับรับเงินในระบบของเราเนี่ยมันจะวันเดียวนะฮะแต่ส่วนนะ พี ดี คือกระเป๋าช้อปปิ้ง หมายความว่าวันนี้คุณได้หมื่นหนึ่งนะหลังจากหักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันเหลือเท่าไหร่ก็ช่างเนี่ยประมาณพันกว่าบาทจะถูกกองไว้ตรงนี้เราก็จะเบิกได้อีกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ไอ้ตรงนี้มันไปไปช้อปปิ้งครับกับซื้อ PIN สมัครให้คนใหม่ นะอันนี้คือช้อปปิ้งครับ ช้อปปิ้งกับซื้อ PIN ทีนี้คำว่าช้อปปิ้งเนี่ยนะฮะซื้อ PIN เราได้สองคะแนนครับ ช้อปปิ้งก็ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ คะแนนจนถึงเป็นร้อยร้อยคะแนนแล้วแต่ เมื่อคะแนนเหล่านี้ถูกช้อปปิ้ง เดือนหนึ่งถูกหักไว้ สองแสน มันก็วนกลับมาซื้อของในนี้กลับจ่ายให้เราอีกรอบหนึ่งนี่คือความอัจฉริยะของแผนความฉลาดของแผนที่สรุปสุดท้ายคุณได้เงินไปบางส่วนคุณก็กลับมาซื้อของอีกรอบหนึ่งมันก็ปันผลคืนอีกรอบมันก็หมุนอย่างนี้ไม่รู้จักจบสิ้น ดูแล้วไอ้ตรงคำว่าไอ้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยนะฮะ สมบูรณ์แบบมากนะครับตรงนี้คือข้อที่สาม Team Commission ค่าบริหารทีม นะครับ